ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Aranya Channel ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มีคลิปดีๆเกี่ยวกับดอกไม้มงคล นิยมบูชาพระ ความหมายดี น่าปลูกไว้ในบ้าน มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับคนนะคะที่ชอบดอกไม้ ชอบจัดสวน ชอบต้นไม้ดอกไม้มงคล วันนี้นะคะเรามีดอกไม้มงคล ความหมายดีๆ น่าปลูกไว้ในบ้าน และสามารถนะคะเก็บดอกนำไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยมาฝากกันค่ะ เรามาดูกันค่ะ ดอกไม้มงคล นิยมบูชาพระ ความหมายดี น่าปลูกไว้ในบ้านนั้นจะมีอะไรกันบ้าง 1. ดอกบัว ดอกบัวนะคะเป็นดอกไม้ที่สื่อถึงคุณธรรม ความบริสุทธิ์ ความสงบ และความประเสริฐ การปลูกนะคะก็เริ่มจากขุดแปลงดินโคลน หรือทำบ่อที่ใช้ดินร่วน หรือดินเหนียวตามขนาดที่ต้องการนะคะ จากนั้นก็ปล่อยน้ำเข้าแปลงให้สูงประมาณ 5 เซนติเมตร นำเง่าบัวมาเสียบลงในดิน โดยเว้นระยะให้มีเง่าโผล่ขึ้นมาผิวดินนะคะสัก2ข้อ จากนั้นก็ปล่อยน้ำเข้าอีกเล็กน้อย ให้ท่วมเง่า และเมื่อต้นเริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ ก็ให้ปล่อยน้ำเข้าไปอีก โดยไม่ให้เกิน 1 เมตร หมั่นดูแลอย่าให้น้ำเน่าเสียค่ะ 2. ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองนะคะ เป็นดอกไม้มงคลที่จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตมีความเจริญ รุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา สามารถปลูกง่ายๆนะคะด้วยเมล็ด โดยนำเมล็ดมาเพาะในกระถาง ใส่ปุ๋ยคอก ทราย แกลบ และขุยมะพร้าว ดูแลรดน้ำทั้งเช้าและเย็น ใช้ฟางคลุมหน้าดินเอาไว้เมื่อต้นกล้านะคะมีอายุได้ 10 วัน ให้ย้ายไปปลูกในกระถาง ดินร่วน ผสมวัตถุอินทรีย์ ดูแลรดน้ำนะคะวันละ1ครั้ง ตั้งให้โดนแสงแดดรำไร และบำรุงให้ดอกออกสวยงามค่ะ 3. ดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้นะคะเป็นดอกไม้จัดสวนที่มีความหมายถึงการประสบความสำเร็จ การงานราบรื่น และการมีมิตรภาพที่ดี ดอกกล้วยไม้นะคะยังมีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกปลูก โดยเริ่มจากนำกระถางมารองก้นด้วยฐานไม้ และใส่ออสมันดากดวัสดุปลูกให้เป็นหลุม และนำต้นกล้ากล้วยไม้วางลงไป หมั่นดูแลรดน้ำด้วยน้ำสะอาดนะคะที่มีค่า pH เป็นกลางในช่วง 2-3 วันแรก และใส่บำรุงปุ๋ยในช่วงก่อนเที่ยงวันค่ะ 4. ดอกมะลิ ดอกมะลินะคะเป็นดอกไม้ที่เป็นตัวแทนแห่งความรักอันบริสุทธิ์ ความสุขสมบูรณ์ ปลูกง่ายๆนะคะด้วยการปักชำ โดยนำกิ่งพันธุ์มะลิยาวประมาณ 4 นิ้ว มาชุบน้ำยาเร่งราก ลิดใบล่างออก และปักลงในกระถางที่มีทรายผสมขี้เถ้ารดน้ำให้ชุ่มแต่อย่าแฉะ และนำถุงพลาสติกใสนะคะมาคลุมกระถางเพื่อรักษาความชื้นให้เหมาะสม รากนะคะจะงอกออกมาภายใน 3 สัปดาห์ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ย้ายลงไปปลูกในกระถางที่มีดินร่วนผสมปุ๋ยคอกและขุยมะพร้าว ดูแลรดน้ำวันละ 2 ครั้ง ตั้งให้โดนแสงแดดรำไร และหมั่นบำรุงปุ๋ยสัปดาห์ละ 1 ครั้งค่ะ 5. ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบนะคะเป็นดอกไม้แห่งความรัก ซึ่งจะนำพาความรักที่สุขสมหวังมาให้ การปลูกดอกกุหลาบนั้นนะคะก็มีหลายวิธี แต่ที่นิยมมากที่สุดนะคะนั่นก็คือการปักชำ โดยตัดก้านกุหลาบส่วนที่มีกิ่งแยกออกมา ไปปักลงในกระถาง ใส่ดินร่วน ผสมแกลบและเศษใบไม้ ดูแลรดน้ำสม่ำเสมอ อย่าให้แฉะจนเกินไป และไม่ควรตั้งกระถางให้โดนแสงแดดโดยตรงค่ะ 6. ดอกรัก ดอกรักนะคะนิยมใช้ร้อยมาลัยบูชาพระ โดยเรานะคะนิยมนำส่วนที่คล้ายมงกุฎกลางดอกรักมาร้อยมาลัยและใช้ในงานมงคลที่เกี่ยวกับความรัก โดยดอกรักนั้นนะคะก็มีความหมายว่าพบแต่ความรักที่เปี่ยมด้วยความสุข ดอกรักนะคะมีทั้งดอกสีขาวและดอกสีม่วง แต่ที่นิยมใช้บูชาพระคือดอกสีขาว ดอกรักนะคะจะถูกนำมาใช้ในงานมงคลต่างๆ อย่างเช่น มาร้อยทำอุบมาลัย หรือร้อยมาลัยทำเครื่องมงคลถวายพระ หรือสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพิธีสำคัญ การขยายพันธุ์ต้นรักที่นิยมนะคะ ก็คือการปักชำด้วยกิ่ง โดยตัดกิ่งต้นรักให้มีความยาวราว 30-40 เซนติเมตร ขุดหลุมปลูกกว้าง ยาวและลึก 30 เซนติเมตร จากนั้นก็วางท่อนพันธุ์ให้เฉียง 45 องศา ราว 3-5 กิ่ง ควรปลูกในช่วงฤดูฝน ราว 2-3 เดือน ต้นรักก็จะสามารถเก็บดอกได้ค่ะ 7. ดอกพุด ดอกพุดนะคะที่นำมาบูชาควรเป็นดอกพุดสีขาว ซึ่งสื่อถึงความบริสุทธิ์ ความเจริญมั่นคง หากจะปลูกไว้จัดสวนนะคะ แนะนำให้หาต้นกล้าพันธุ์ดี มาปลูกลงในดินร่วน ผสมปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมัก หากจะปลูกด้วยกระถางนะคะ ก็ควรจะใช้กระถางขนาดใหญ่ แต่สำหรับแปลงปลูกนะคะ ก็ควรจะขุดหลุมให้มีขนาด 50 x 50 x 50 เซนติเมตร ดูแลรดน้ำสัปดาห์ละ1ครั้ง ตั้งกระถางนะคะ ให้โดนแดดโดยตรง และบำรุงปุ๋ยปีละ 2-3 ครั้งค่ะ 8. ดอกบานไม่รู้โรย ดอกบานไม่รู้โรยนะคะ เป็นอีกหนึ่งไม้ดอกนะคะ ที่คนนะคะนิยมนำมาบูชาพระ โดยมีความหมายถึงจะช่วยเสริมด้านความรักของผู้อยู่อาศัยและคู่รักให้ผูกพันมั่นคงต่อกัน วิธีปลูกนะคะก็เริ่มจากการนำเมล็ดมาแช่น้ำให้เปลือกหุ้มหลุดออก และนำไปเพาะลงในทรายผสมแกลบรดน้ำนะคะวันละ1ครั้ง ต้นจะเจริญเติบโตขึ้นมาภายใน 10 วัน หลังจากนั้นนะคะก็ย้ายมาปลูกลงในกระถาง ดินร่วนปนทราย รดน้ำในตอนเช้าสัปดาห์ละ2ครั้ง เพราะเป็นพืชที่ทนแล้งได้ดี และช่วยลดภาวะการเกิดเชื้อราได้อีกด้วยค่ะ 9. ดอกเข็ม ดอกเข็มนะคะเป็นดอกไม้ที่สื่อถึงความฉลาดหลักแหลม การเกิดปัญญา และการคิดดี วิธีปลูกนะคะทำได้โดยการนำต้นกล้ามาปลูกลงในกระถางสูง ใส่ดินร่วนนะคะผสมแกลบ ดูแลรดน้ำสัปดาห์ละ 3-5 ครั้ง ตั้งให้โดนแดดจัด และอย่าลืมนะคะบำรุงด้วยปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก ปีละ 5 ครั้ง ต้นก็จะออกดอกสวยงามมากขึ้นค่ะ10 ดอกเบญจมาศ ดอกเบญจมาศนะคะก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ หลายขนาดทั้งเล็กใหญ่ เป็นดอกไม้นะคะที่เป็นตัวแทนของความยั่งยืน เหมาะกับการนำมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งหากนำมาจัดสวนนะคะก็ดีไม่แพ้กัน แนะนำนะคะให้ปลูกด้วยวิธีการปักชำ โดยนำยอดอ่อนของต้นเบญจมาศนะคะที่มีอายุ 7 วัน ปักลงในกระถางที่มีดินร่วนปนทราย ดูแลรดน้ำนะคะในตอนเช้าให้ชุ่มแต่อย่าแฉะ ตั้งให้โดนแสงแดดรำไรค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ กับดอกไม้มงคล นิยมบูชาพระ ความหมายดี น่าปลูกไว้ในบ้าน คงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ ใครชอบดอกไม้แบบไหนนะคะ ก็ลองนำที่กล่าวมานั้นมาปลูกกันดูค่ะอย่าลืมกดติดตามช่อง Aranya Channel เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ